สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมรายการเข้าครัว Success Band นะครับผมวันนี้จะมาสาธิตการทำจอผักกาดซึ่งเป็นอาหารทางเหนือนะครับผมคิดว่าหลายคนเนี่ยคงจะได้ยินมาแล้วว่าจอผักกาดจอผักกาดเป็นอาหารเหนืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมซึ่งคลิปที่เราแล้วมาเนี่ยพี่เอกใช่ไหมครับผมจะมาทำสาธิตการทำอาหารภาคกลางก็มีภาคอีสานก็มีใช่ไหมครับผมแต่ว่าวันนี้บีจะมาสาธิตการทำอาหารทางเหนือให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมซึ่งเป็นเมนูชื่อจอผักกาดนะครับผมก็มาดูว่า ส่วนผสมมีอะไรบ้างเพราะว่าตอนนี้อยู่ดูไบนะครับผมบางครั้งส่วนผสมบางอย่างอาจจะไม่มีเช่นเขาอาจจะใส่ ถั่วเน่าใช่ไหมครับที่เป็นแผ่นๆที่เป็นแห้งๆใช่ไหมครับผมเราไม่มีเราไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าเราสามารถอันนี้เป็นเครื่องปรุงอย่างอื่นได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
ตั้งน้ำให้ร้อนนะครับผม
ตอนนี้ใส่ซุปหมูก้อนนะครับผมหลังจากที่ตั้งน้ำแล้วนะครับผมใส่หม้อขนาดนี้ก็ใส่สัก2ก้อนนะครับผม อันนี้คือเซ็นเซอร์ยี่ห้อนะครับผมเพราะเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับค่าโฆษณาครับผม2ก้อน แต่ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าตาอะไรมันมีอยู่ยี่ห้อเดียว <laughs> 2ก้อนจ่อมรอให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ
เมื่อน้ำร้อนแล้วเราก็ใส่หมูลงไปนะครับผม นี่ใส่ไปเลย หลังจากนั้นก็ปิดฝาทิ้งไว้ครับ รอให้น้ำเดือดอีกครั้ง
ครับผมตอนนี้นะครับน้ำเดือดแล้วนะฮะแล้วก็ โอ้โหควันขโมงเลยตอนนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมใส่น้ำปลาร้านะครับผม นี่นะอยู่ดูไบเขาขายเป็นขวดๆแบบนี้นะครับผมใส่ประมาณ1ทัพพีนะนี่1ทัพพีนะครับ1นะครับผมถ้าต้องการความเข้มข้นก็ใส่สัก2ก็ได้นะฮะ2นี่นะครับ2ใส่ลงไป ปรุงตามใจชอบเลยนะครับผมอยากได้เค็มมากเค็มน้อยนะฮะ แล้วก็รอให้ กลิ่นน้ำปลาร้ามันออกให้มันหอมๆนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะใส่ ส่วนผสมต่อไปนะฮะ มาแล้วครับพระเอกของเรานะครับผมวันนี้เมนูจอผักกาดใช่ไหมครับผมไม่มีผักกาดไม่ได้นะผักกาดต้องเป็นผักกาดที่เป็น ผมไม่รู้ว่าภาคกลางเขาเรียกว่าผักกาดอะไรแต่ว่ามันจะมีดอกเหลืองๆแบบนี้ครับเนี่ยนะฮะ ผักกาดที่เป็นแบบนี้ผมไม่รู้ว่าภาคกลางเขาเรียกว่าอะไร นะครับผมแต่ว่าภาคเหนือเขาเรียกว่าผักกาดจ้อน นะครับผมเอาไว้จอผักกาดเลยอ่ะโดยเฉพาะตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปใส่ผักกาดนะครับผมแล้วก็น้ำปลาร้าที่เราใส่ไว้เมื่อกี้เนี่ยหอมแล้วนะครับผมเราจะไปใส่ผักกาดกันนะฮะ ตอนนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ผักกาดลงไปแล้วนะครับก็รสชาติเนี่ยคือไม่ฟิกว่าเค็มมากเค็มน้อยหวานมากหวานน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยคนภาคเหนือบางคนเขาจะเอาเปรี้ยวนำเขาจะใส่น้ำมะขามเปียกเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าบางคนเขาจะ บางพื้นที่เนี่ยเขาก็จะชอบเค็มนำเขาก็จะใส่แบบว่าเกลือหรือว่าเพิ่มน้ำปลาร้านิดนึงแต่ว่าวันนี้เมื่อกี้ผมใส่น้ำปลาร้าไปแล้วล่ะแล้วก็ลองชิมน้ำดูละรู้สึกว่ามันอร่อยแล้วก็เกลือก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ชอบเลยนะฮะ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็สีผักกาดเริ่มซีดแล้วนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ น้ำมะขามเปียกนะครับนี่นะฮะปรุงได้เปรี้ยวตามใจชอบเลยแล้วกันนะครับ ก็เอาแต่น้ำเลยนะครับก็ถ้าอยากใครใส่อยากใส่กากด้วยก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวก็เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเดี๋ยวเราค่อยลองชิมอีกทีแล้วก็ใส่เพิ่มแล้วกันนะฮะแต่ว่าบางที่เนี่ยเขาจะใส่หัวหอมแดงทุบ เป็นหัวหัวเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ใส่นะฮะ เราทำสูตรของเราเองครับ เสร็จแล้วครับผมเจ้าผักกาดสูตรของผมเองนะครับก็ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน่ากินขนาดไหนนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเมนูจอผักกาดของเราในวันนี้นะครับก็ ส่วนมากเนี่ยเขาคนภาคเหนือเขาจะกินกับเครื่องเคียงอย่างหนึ่งก็คือพริกแห้งคั่วนะครับก็วันนี้ผมใส่น้ำมันนิดนึงห้ามใส่เยอะนะครับผมเดี๋ยวมันจะมันเกินไปนะฮะใส่ให้มันพอเคลือบพริกนิดนึงพอให้มันเป็นเงาๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมถ้าใครไม่ชอบกินเผ็ดก็ไม่ต้องกินกับพริกนี้ก็ได้นะฮะก็ส่วนคนที่ชอบกินเผ็ดก็แนะนำให้เป็นเครื่องเคียงอันนี้เลยนะครับผม และแล้วก็เสร็จไปแล้วนะครับผมเมนูจอผักกาดของทางเหนือนะครับก็วันนี้ก็มาแนะนำเป็นเมนูเหนือกันเนาะแต่ว่าคราวหน้านะครับผมจะเป็นเมนูอะไรหรือว่าพวกเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมก็ติดตามได้ในทาง Facebook นะครับผม www.facebook.com/successband.dubai นะครับผมหรือว่าช่องทางทาง YouTube นะครับผมที่เอกกี้ทีวีนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะลาไปก่อนเดี๋ยวขอตัวไปกินอันนี้ก่อนนะครับผมหิวละตอนนี้นะครับผมนะฮะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ